สบายดี
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพบพ่อกันดีคือเก่าคือเดิมพี่น้องมื้อนี้ได้เมนูส้มตำนะพี่น้องยามแลงพี่น้องคิดอยาก คิดอยากกินส้มตำพี่น้องตำมะหุ่งยามแลงเด้อนัวนัวปลาแดกในวันจนตอมพี่น้อง พุงบินต่ำจนตอมเนาะ ก่อนจะไปยิกินกะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อแม่ FC จากฝั่งไทยเนาะพี่น้องเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้ชาวแบงปอกะเป็นจำนวนเงินกะ หนึ่งพัน บาทเนาะกะ ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าสุได้ความไข่อย่าสุมีเนาะโศกมาลำรวยเฮงเฮงรวยรวยๆ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมคำมุ่งมา่ปรารถนาเนาะการงานการเงินก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองเด้อ เงินไหลนองทองไหลเข่าเนาะขอบบุญขอบคุณหลายๆที่ส่งเงินมาให้เพิ่นว่าเอาไว้ซื้ออยู่ซื้อกินซื้อแนวบำรุงร้านน้อย <laughs> ก็ขอบบุญขอบคุณแม่เนาะ ที่เมตตาสงสารพี่น้องขอบบุญขอบคุณหลายๆมื้อนี้ก็ได้เป็น ตำ ตำมังหุงพี่น้อง ไหลแมงวันพี่น้องเอ้ยลายคัก กินปลาแดกตรงตวงนี่ลายคักพี่น้องมาพี่น้องกินน้ำกันในยามแรงแรงฮ้อนฮ้อนเอาเอา ฝนก็บ่ตกคึมคู่มือไปลงมือ
มาได้มาได้พี่น้อง
มาเด้อพี่น้องวันนี้ กินน้ำแน่
แบ่งไปอ่ะ แดดเอาพี่น้องคึมซื่อๆถึงบ่ ตำมังหุงพี่น้อง ซื้อมังหุงมาแต่ตลาดมังหุงกกตัวเองกับโบมี พักแก้มกันนี่แหละนี่ได้เป็นอันนี้ แล้วก็ผักบัวละพา โหระพา อันนี้ผักบง
ทรงสี ทรงสีเพชรเนาะ
ทรงสีเพชรเป็นอะไร
เพชรแล้ว
จัดจัดจังแซ่บพี่เดินนำนัวมันอยู่ทางข้าง มันบอกว่าน่ะ น้ำนัวทางข้าง
เพชรเว้ยน่ะ
ตอนชิมก็ไม่ได้เผ็ดห่างปานนี้
มันเพชรตอนลงมา
กินผักแก้มละลายมันเผ็ดค่ะ ผักแก้มก็มีเยอะแยะ บัวละพา ผ้าพ้นก็ไปตกแต่บ่อนอื่นเนาะพี่น้อง บ่อนตกดีก็ดีดี บ่อนบ่มีก็บ่มีของของห่าง ห่างแรกเลย ไปตาได้กินข้าวอยู่บ่ปีนี้คือเฮ็ดยากๆครับ บ้านเฮาฮะ บางคนก็ยังไม่ได้ดำซ้ำพี่น้อง ใครจะเฮาได้ดำแถวลง แต่ก็น้ำบกแล้วแหละ ก็มาเขามามากิน ยันหอนท้อง
มากินข้าวตอนมานี่ ถือติบข้าวไปนำ เล็งว่ะ จะว่า โอ้ยยามกินข้าวบ่ไม่กินกดมาเลยแบกติบข้าวหอยคอไปกินเฉย
ให้
หอย แบกอันว่าหอยติบข้าวหอยคอแล้วก็กินเฉย
อืม
มันมีของกินได้อย่างเฉยเต็มติบเบิด
อืมอืม นี่ดอกปะ
ประหยัดของ
อืม
เพชร
จ้างเลยเด้อ
เพชร
กินแต่มะฮุ่งกระจ้างพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดแล้ว
ตอนตำก็ไม่ได้เผ็ดบ่
จัก
ซิมก็ไม่ได้เผ็ดได้ <laughs> อืม ตำกินลิ้น บักใหญ่ค่ะหกเดือน ใหญ่บักใหญ่ อืม
กินชำนี่กับเผ็ดเนาะ ปัดกินกับหมูหนนะเป็นโจม บ่เผ็ดเหมือนเชย
รีบอก แล้วหน้าคุณใส่ผิดรอยหมากเลย
อืม
ผมมันกินกับหมู
อ้าว อุ้ยตำด้วยจ้ะ แซ่บเชย เผ็ดสิตาย
อืม นี่ก็หมูคู่ใจเนาะ ยำนัวๆเลย ยำนัว ลุ่ม อืม คันตำลายนี่บ่เผ็ดพอตำลายบ่เผ็ดว่ะ <laughs> คันตำลายกูนี่บ่เบิดเนาะ ลูกหลานกันแนมหาบ่เห็น ห้องมากินตำ น้ำนัวมีตาราง อันเอิงกินคักได้อันเอิงเพชรกับปะทอย บ่เห็นมั้ย
อยากด่าเลยอิ่มเลย
ห้างหมาเนี่ยอ่ะ
เพชรแหละ พบกันบ่ได้
อืม อะไรงงวะ สปานชิปบเลยพี่น้อง บ่ได้ค่าจ้างแท้
<laughs> อันไปใช้ได้บ่
จักบ่เห็นอันเอิง กินเคนอุ้มน้องจักไปทางไหน น้อยโพดเขากินบ่ได้ คันเอิงเอิงนี่สู้ตาย ไม่ได้ทอยเจ้าลีค่ะ คือหลายคนพี่น้อง มันแซ่บ มีปลาแดกตอนน้ำเด้อ
บ่ได้กินแต่หึง มันเศร้ามันเศร้าซินแหละ ตะกี้กินข้าวมือข้าวมือ มาหุงก็ได้จะจากเบิดตะโกก
อืม
น่ะ
อื้อหือ ที่มักเล่นผิวสีแดงงาม
อืม ไม่ชอบ
ไม่อยากสวยลึก
บ่า เศร้าอยากงามเลย งามเลยนะพี่น้องเนาะ
อืม ไม่บอกพี่น้องงามเนาะ เอาจิ้นเลยจ้ะ หล่อเกินบอก ทรงผมอยากได้ทรงผมหลากไซเดี๋ยวนี้ค่ะ อยากเป็นอะไรหลากไซ <laughs>
จังว่าได้งอน เหลือเส้นเดียว
สมัคร
อืมสมัคร อืม ผู้ชายบอกวันประจัง รู้จะได้พี่น้องเอ้ย ไถนาได้เจ็ดแปดไห่ ปีนี้ ขึ้นไปไทยกับไอ้ายเคย ปีหน้าก็บ่ยากบอกแล้วปีหน้า แม่นว่าจิน
เออไทยเองหมดแหละ
<laughs> อย่าบอกว่าปีหน้าบ่เห็นหน้า
พี่หนานอนวะ
พี่นางจะไปกรุงเทพเหรอ
นอน นอนตะเวนเพนบ่ตื่น
พี่นางให้ไปกรุงเทพ
ไปกรุงเทพเลย
อืม
ตาย
ไปนำ
ไม่ได้กินเหือกินแห้งเลยเนาะ แต่เท่าในเฮือน
ยำนาเขาก็มา
เออ
ตัดหน้าเขาก็ไป
ดำนาเข้าไป
เขามาไทยนาสิ
ฉลาดเนาะ ฉลาดรีตน มาให้นาง
ใช่
ดำนาเป็นยัง
ไหน
เกือบกับขี่คนละข้างโอ้ย
ขี่กับชาติแล้ว
โอ้เพชรเด้อ
คนละข้างใช่ก็คือกันอยู่เนาะเปล่าฮะ
กันได้แขบเหลืองกับแขบบ่มีแขบ
เอายามันแล้ว
เกิดก็ยังมีแขบเหลืองคือผูยแหง
เอาคุยก็ยังมีแคบเรื่อง
แซ่บ
อืม พระปานพกอ่ะ เมื่อน้ำลงมา
ปาน น้ำลงมาเห็นน่ะ
เอาน้ำลงมาให้น้องกินแน่สิ
เอาน้ำให้ เอาน้ำลงมาให้ลูกพี่กินน่ะ เป็นแล้ว
ไปเลย
อืม พอแล้วเด้อ เบิดละ เฮ้ย รถ
ยัง
ฮะ
เบิดแหละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดแชร์กดไลค์กด subscribe เนาะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวปอห้วยยางเนาะ <laughs> เฮ็ด สำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนเนาะพี่น้อง สบายด
สบายดี
ี